สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังในวันนี้ที่พี่นุ้ยจะมาคุยถึงนะคะ ก็คือ Predator นะคะหนังเรื่องนี้ขอบอกว่าสนุกและแบบคือคือถ้าให้เต็มสิบนี่คือแบบให้แปดให้เก้าเลยนะคะ ก่อนที่จะไปบอกว่าสนุกยังไงนั้นนะคะ ขอพูดถึงชื่อหนังเรื่องนี้ก่อนนะคะ P R E D A T O R นะคะคำนี้คนไทยอ่ะจะออกเสียงว่า predator ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะคะ มันจะอ่านว่า predator predator แบบนี้นะคะ ลงเสียงหนักที่พยางค์ที่หนึ่งค่ะ predator จะแปลว่าผู้ล่านะคะ ในขณะที่มันจะมีคำหนึ่งที่แบบว่าต้องนึกถึงเลยก็คือคำว่า prey P R E Y นะคะ สังเกตนะคะจะสะกดด้วยตัว E P R E Y prey แปลว่าเหยื่อค่ะ ที่พี่นุ้ยไฮไลท์การสะกดนะคะ เพราะว่ามันจะมีอีกคำหนึ่งค่ะ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่สะกด P R A Y นะคะ ถ้าเป็น P R A Y อันเนี้ยมันจะแปลว่า สวดมนต์ค่ะ เทคนิคการจำง่ายๆนะคะ เป็นเหยื่อต้องสวดมนต์ค่ะ จะได้รอดนะคะ เหยื่อสะกดด้วย P R E Y prey ในขณะที่ถ้าเป็นสวดมนต์ P R A Y ค่ะ โอเค จบเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วนะ คราวนี้นะคะ มาพูดถึงเรื่องของหนังเรื่องนี้บ้างนะคะ คือสนุก ใครที่แบบเป็นสายแอคชั่นต้องดูนะคะ เพราะงานสร้างดีมาก แล้วแบบมีการต่อสู้กัน คือเอาตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ เรื่องเรื่องนี้มีการดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็ว ไม่มีการเสียเวลาใดๆนะคะ พี่นุ้ยเข้าไปดูในระบบสามมิติ แล้วแบบมันยิ่งสมจริงเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วแบบมันมีการผจญภัยอะไรแบบนี้ด้วย พี่นุ้ยว่าหนังเรื่องนี้เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีค่ะ ชอบนะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะ ที่นี่อังกฤษติดหนังที่นุ้ย English N U I English จ้า บ๊ายบายค่ะ